ว่ารถใหม่ ไม่เพื่อซื้อรถอันนี้ให้เจ้า ฮะ
ตั้มมาตั้ม
ฮะ
มาตั้ม
จักบาท
ห้าแสนแล้ว
ห้าแสนผู้ ป้ามีกุญแจพร้อม อันนี้ไม่เตอร์นี่
ลูกมัน
ฮะ
ลูกมัน
ลูกมัน
อืม
อันนี้แม่มันเหรอ
อืม
เอ้า อ๋อมันคือมีลูกคือบอกคือกันสักกับแม่ เจ้าสั่งเตอร์นี่ ฮะ เจ้าสั่งหยัง สั่งเตอร์นี่
ปิ้งค่ะปิ้ง
บออันนี้มันหยังนี่
ชานมหอม
ฮะชานมหอมแซ่บเหรอ
อืม อืม
อันนี้เดี๋ยวสะ
แซ่บกัน
อันนี้มันหยังอันนี้
ปังปิ้ง
ปังปิ้ง โอ้ใส่ตะกร้าน้ำบดโต๊ะเหรอ
หัวเราะมัน
เจ้ามากับเพื่อนนี่
ไฟฟ้า
อันนี้จักแสนนี่
หกแสน
หกแสน พอขึ้นแพงกว่าของเจ้าสะ
จักแล้ว
ฮันของเจ้าเขาเหรอ
ห้าแสน
ห้าแสนอันนี้หกแสน
อืม
พอขึ้นน้อยก้อนสารหกแสนมึงแม่
จักแล้ว
ฮัน บ่แม่นเพิ่งคิดตัวของเจ้าต้องแพงก่อนได้บ่แม่นของเจ้าเป็นล้านพุ่นหรอ
ของข้าห้าแสน
ของเจ้าห้าแสนหรอไม่ถูกว่า
อืม
อันนี้ละหกแสน
อืม
เมื่อแรงเจ้าสิร้องเพลงเจ้าเป็นฟังก็
หลายเยอะเพลง
เพลงหยัง
เจ้าหลายเพลง
นกเจ้าเหรอ
เออ
เอาลอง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 ร้องให้ฟังก่อนว่านกเจ้ามันร้องจังไง
ก็ร้องบอกเป็นคนร้องในปาก
ฮะ ก็ให้ร้องในปากตัวเจ้าสิให้อ้ายไปร้องในเลือสะ
มันก็เรียนนี่
เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง สิให้อ้ายไปร้องนำเพื่อเจ้าบริท่าเด็กน้อยนี่หรอ
ท่าท่าเขาเดียวกัน
เอาไปเลี้ยวไปจอดผมไปจอดข้างทางผมรถสีสนไปเข้าไป ลงไปพุ่นข้างทางพุ่น
บอบอ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว มาร้องให้ฟังจับดีก่อน รถสิบสนหน่อย
ร้องในโทรศัพท์
ร้องในโทรศัพท์เจ้าอ่านได้หรอ
อ่านไม่ได้อย่าเขียนเอาเถอะ
อ่านไม่ได้แต่ก็
อ่านไม่ได้อย่าเขียนชื่อจดไว้
เขียนชื่อจดไว้
เพลงหาก็จะประกอบร้องเอาอยู่ใน โทรศัพท์
เอาถ้ามีโทรศัพท์นี่ร้องได้หรอ
ใช่
ร้องตามเขา
เออ
ห่าน
จับไม้เอาไม้เสียบใส่กับร้องตามเขาเลย
ไปร้องตามเขาให้เธอคือบ่ร้องเองสะ
อืมเขาร้องมาเป็น
เอาปานนั้นภาษีให้ไปถ่าย ไปถ่ายร้องแบบร้องบ่เป็น ไม่หรอ เอ้าร้องบ่เป็นแล้วสิให้ไปถ่ายเด้อสะ เมื่อนี้เจ้าบ่ได้แต่งหน้าหรอ คือบ่แต่งสะ
ฮะแต่ง
ที่ค้านแต่ง
ยังไม่อาบน้ำอยู่
ยังบ่ได้อาบน้ำอยู่เที่ยงละนี่ สิอาบยามเลยสะ
จัดงานเด้อ
บ่ไม่อาบมื้อแลงพุ่นหรอ
บ่บ่
หัน
ก็อาบตอนเที่ยงเที่ยง
อาบตอนเที่ยงแล้วมื้อแลงอาบเหรอ
อาบตอนบ่ายเลย
อาบตอนบ่ายแล้วมื้อแลงอาบเหรอ
อาบ
แสดงว่าตอนเช้าบ่อาบมันหนาว
หนาว
พูดอ่ะ มันหนาวว่ะติเว้ย บัดนี้สิให้ไปฟังร้องเพลงผัดไปร้องตามเขามันก็บ่ม่วนแล้วร้องตามเขาอ้ายก็อยากฟังเสียงเจ้าเจ้าร้องเพลงเจ้าเป็นเจ้าก็ร้องให้ฟังหน่อยเร็วๆ
เขาร้องบ่เป็นเขาจะ
ฟังเสียง อ้ายอยากฟังเสียงเจ้าเอาฟังจังหน่อยเนี่ยฟังเสียงเจ้าร้องเพลงจังหน่อยเนี่ย
เอ้ยเขานำมาร้องบ่เป็นนะ
นกเจ้าหนนะมันแต่ก็
เขาร้องบ่เป็น
หันเจ้ามักเพลงเจ้าจะบอกไอ้ดู
อีขี้คร้าน
อีขี้ข้าน
เขาทำว่าร้องบ่เป็น
อีขี้ข้านเจ้ามักอีขี้ข้านแต่เจ้าร้องบ่เป็น
นะเขาเอาไปกัน
แต่เจ้าเจ้าคือมักอีขี้ค้านบอกไอ้ก่อน
ข้าขี้คร้านอยู่แล้ว
อ๋อเจ้าขี้ค้านอยู่แล้วเจ้าละมักอีขี้ค้านโอ้ไปสะไปไป ไปป่าบิดขนาดวัวระวังระวัง ซนข้าเจ้าเด้อฮันเด้อ ป่าขี้บ่เหลียวหลังเลยเฮ้ย <laughs> ปาด สุดจัด มักเพลงอีขี้ค้านเพราะว่าค่อยขี้ค้านคือกันว่าซาน